พูดคุยกันนะคะกับคุณรองค่ะคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ค่ะคุณรองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่รอง
สวัสดีครับ
สู้ไม่สู้เช้านี้
ก็สู้ครับ เพราะว่าตัวของตลาดเนี่ยมันดีดกลับนะครับแนวรับที่บริเวณ795 นะครับซึ่งเป็นเรียกว่าแนวรับของกรอบ
ค่ะ
sideway down นะครับ หลังจากหลุด810 นะครับลงไปแล้วก็เกิดสัญญาณขายในภาพระยะกลางนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือตัวของS50U25 เนี่ย ดีดกลับระยะสั้นนะครับ แนะนำ short ดีกว่าครับ แนวต้านนะครับที่บริเวณ 800 กับ 805 เราคิดว่าน่าจะเป็นแนวต้านสำหรับการฟื้นตัวในระยะสั้น แล้วก็ยังเสี่ยงลงต่อนะครับสำหรับตัวของ S50U25 เนื่องจากกรอบยังเป็นขาลงแล้วก็
อืม
สิ่งที่เห็นในภาพใหญ่นะครับก็คือ ตัวโครงสร้างของตัว ตลาดเองเนี่ยนะครับมันยังมีภาพที่เหมือนกับว่า มันจะซึมลงคล้ายๆโทนตรงนี้หรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่กลับตัวแรงๆเหนือ 810 นะครับยังไม่น่าไว้ใจนะครับแล้วก็ดีดขึ้นมา
อืม
800 805 short ก่อนสำหรับตัวของ S50U25 ครับผม
ทำไมถึงมองว่าอาจจะมีโอกาสที่จะลงได้เหมือนรอบที่แล้วค่ะ
คือดู pattern เนี่ยนะครับอย่างน้อยผมว่าถ้าเป็นลักษณะของการ sideway เพื่อขึ้นต่อเนี่ยมันก็อาจจะเป็นภาพของการซิกแซกนะครับออกด้านข้างอีกสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ขึ้นต่อแต่ถ้าลงมาแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือไอตัวของเส้นค่าเฉลี่ย200วันเนี่ยนะครับแบบ simple เนี่ย พอหลุดลงมาเนี่ยมันยังมองภาพไม่ดี นะมันยังมองภาพไม่ดีอ่ะแม้ว่า
อืม
EMA 200 มันจะมีสู้ก็จริงแต่ว่ารอกลับขึ้นไปเหนือเส้น 200 วันที่ 810 หรือว่า 813 เนี่ยนะครับสัญญาณบวกจะมาแล้วก็ pattern เนี่ยก็จะมีโอกาสทำ new high ได้ซึ่งฟอร์มจะดีกว่านี้ครับผม
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แนวต้านแนว800 805 จุดแนะนำเปิด short
ใช่ครับ
สำหรับซีรีส์อยู่นะคะ
อืม
option ล่ะ
ครับ ถ้านักลงทุนที่ short ในตัวของ future นะครับสิ่งที่เรียกว่าอยากจะ ให้โฟกัสนะครับสำหรับตัวของS50U25 C 800 นะครับ
อืม
คือตอนนี้เนี่ยตัวของพรีเมียมนะครับของตัว option เนี่ยมันเริ่มถูกลงแล้วนะครับจากในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะว่าถ้ามองตัวของ C 800เนี่ยในอดีตมันก็อยู่ประมาณ 35 นะครับปรากฏว่าพอเริ่มย่อแล้วก็ถอยเนี่ยตอนนี้ลงมาแถวๆ 20 นะครับทีนี้ถ้านักลงทุนมี
20
short นะครับ ตัวของ
ทีเฟก
future อยู่นะครับ
อืม
อาจจะใช้ตัวของการซื้อนะครับหรือว่า long call option เพื่อลุ้น
อืม
การเรียกว่าเบรกแนวต้านสำคัญนะครับถ้าสมมุติว่า short ไปแล้วแล้วกลัวว่าจะ cut loss ไม่ทันเนี่ยก็อาจจะมา
อืม
long ในตัวของ call option ก็ได้นะครับเพราะว่าอายุของมันเนี่ยอีก40กว่าวันนะครับอย่างน้อยเนี่ยได้เปรียบนะครับในแง่ของการ ดีดกลับหรือว่าถ้าตลาดเนี่ยมันเบรกแนวต้านสำคัญขึ้นไปนะครับแตกต่างกับในอดีตนะครับที่เราแนะนำให้ทำอะไรครับ long future แล้ว short ในตัวของ
แล้วก็ short ก็
call นะ
อืม
อืม
ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรามองว่าแนวต้านแถวๆ840เนี่ยมันไม่ผ่านนะครับแล้วพอ short call option เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันลงมาที่จาก35 40เนี่ยลงมาที่20ดังนั้นคนที่ short call ไว้แล้วลงมาแล้วนะครับแล้วลงมาแล้วเนี่ยก็อาจจะปิดทำกำไรก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าตลาดมีการดีดกลับหรือว่าฟื้นตัวขึ้นไปก็จะได้คล่องตัวนิดนึง
ปิด อืม
แต่ถ้าเลือก directional นะครับเลือกทิศทางเนี่ย S50 U25 P ครับ8 2เดี๋ยวขอดูราคานิดนึง
ค่ะ
P 800ตัวของ P 800แล้วก็ S50 U25 P 8 820นะครับ โอเค S50 U25 P 800นะครับ at the money นะครับ ถ้าตลาดมีโอกาสปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็เลือก directional เนี่ยนะครับแนะนำลอง put option นะครับเพราะว่าถ้าตลาดลงนะครับจุดคุ้มทุนของ P800 เนี่ยนะครับกับพรีเมียมที่22 บาทเนี่ยนะครับลงไปต่ำกว่านะครับลงไปต่ำกว่า788โทษครับ778นะครับ778นะครับต่ำกว่า780เนี่ยมันจะเริ่มมีเขาเรียกว่ามี intrinsic value เนี่ยกลับขึ้นมาแต่ณตรงนั้นเนี่ยเราคิดว่าถ้าลงไปถึง780นะครับตัวของ put option อาจจะวิ่งไปที่40แล้วก็ได้นะครับเพราะนั้นลอง put option ครับสำหรับในสัปดาห์นี้ครับผม
โอเคค่ะอ่ะดูทองคำกันหน่อยค่ะ
ครับในฝั่งของตัวทองคำ sentiment ทองคำไม่ดีนะครับเพราะว่าตัวของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือ เฮ้ยมันเริ่มยกจุดต่ำเนี่ยสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันสะท้อนว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันจะกลับมาแข็งค่านะครับซึ่งถ้า
อืม
ดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือราคาทองคำลงบาทอ่อนยูโรอ่อนค่านะครับดังนั้นเนี่ยในตัวของทองคำนะครับระยะสั้นหลุดแนวรับที่ 330 นะครับลงไปด้านล่างเนี่ยต้อง Open Short ครับแล้วก็ดูแนวรับสั้นๆก่อนที่ 3,300 ต่ำกว่านั้นก็ 3,280 นะครับจะเป็นแนวรับสำคัญสำหรับรอบนี้นะครับเพราะว่าถ้าตัวของทองคำเนี่ยหลุด 3,280 หรือต่ำกว่า3,275 เนี่ย sentiment ทองคำไม่ดีนะครับเพราะว่าจากกรอบที่ควรจะเป็น sideway แล้วก็มีโอกาสดีดกลับเนี่ยนะครับถ้าหลุดมันก็จะโค้งลงนะครับพอโค้งลงปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาต่ำกว่า
อืม
3,200 ลงไป 3,100 หรือเส้น 200 วันนะครับ
อือหือ
3,100 ตรงนั้นเนี่ยสามารถลงได้สำหรับตัวของทองคำเพราะฉะนั้นระยะสั้น short ก่อนแล้วดูแนวรับที่โซน 3,280 ว่าหลุดไหมถ้าไม่หลุดก็ค่อยกลับเข้าไป long หรือว่าลุ้น rebound สำหรับการดีดกลับใน step ถัดไปครับ
ค่ะคุณลองเวลาที่ทองคำ
อืม
sideway นานๆแบบนี้คุณลองดู indicator ตัวอื่นเพิ่มไหมดู
ครับ
ATR อะไรอย่างนี้ไหม
ก็ ไม่ได้ดูอะครับเพราะว่าเราก็ถอยมาดู time frame ที่สั้นลงไงครับ เพราะว่าถ้าเป็นภาพ
อืม
day อะสิ่งที่เห็นก็คือโอ้กรอบมันประมาณ100เหรียญแต่ว่าด้วยความเคยชินโอ้โฮรอบที่ผ่านมาขึ้นทีวันหนึ่ง30 60เหรียญ
อืมอืม
50 เหรียญคือมันไม่เหมือนเดิมอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้สำหรับตัวของทองคำก็เปลี่ยน time frame แล้วก็เปลี่ยนกรอบการซื้อขายให้แคบลงครับผม
อืมอาจจะได้เขาเรียกว่าอะไรปรับกลยุทธ์ได้ทันสถานการณ์นะคะสำหรับตัวของทองคำ
อืม
ครับ
นะดูค่าเงินหน่อย
ครับในตัวของค่าเงินนะครับก็แนะนำ short ยูโรเทียบ US ครับเพราะว่าตัวของยูโรเทียบ US เนี่ยในภาพรายชั่วโมงหลุดเส้น200ชั่วโมงนะครับแล้วก็เราเห็นสัญญาณกลับตัวของดอลลาร์เนี่ยนะครับมันยกจุดต่ำสูงขึ้นดังนั้นยูโรเทียบดอลลาร์เนี่ยมันเป็นเป้าหมายลงนะครับใน step แรกนะครับตามมาด้วย US
เดี๋ยวก่อนยูโรยังทันใช่ไหมหรือเราต้องรอเด้งก่อนสักนิดนึง
เทียบ ไม่ short ได้เลยครับ short ได้เลย short ได้เลย short ได้เลย
อืม
short ได้เลยนะครับส่วนตัวของUS เทียบไทยบาทเนี่ยนะครับทะลุ 32.5 นะครับระยะสั้นเนี่ยบาทก็มีโอกาสอ่อนนะครับแล้วก็เล็งแนวต้านที่ 32.8 นะครับสำหรับตัวของค่าเงินบาทส่วนตัวของ US Japanese Yen นะครับในตัวของเยนเนี่ยภาพของตัวเยนเหมือนจะยังเป็น sideway down นะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้เลือกเนี่ยเลือก short ยูโรแล้วก็ long ตัวของบาทนะครับ US เทียบบาทน่าจะดีกว่าครับผม
อืม
แสดงว่าคุณลองให้น้ำหนักว่าบาทมีโอกาสอ่อนค่า
ใช่ๆๆๆเพราะดอลลาร์มันแข็งอะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปฝืนทางมันแล้วก็รอบนี้เนี่ยคือพอมันแข็งปั๊บมันแข็งในภาพใหญ่นะครับเพราะว่าโครงสร้างเนี่ยมันเกิดเรียกว่า
หลังจากนี้ไป
bullish divergence ในภาพ Day มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอตีกลับรอบนี้เนี่ยโอ้ไม่แน่นะครับดอลลาร์อาจจะแข็งค่าเร็วและแรงนะครับในช่วง
อืม
สัปดาห์หน้านะครับมีความเป็นไปได้สูงมากครับผม
อืมค่ะ
อืมโอเคแต่
ตัวของ Single Stock Future เหรอ่คะมีไหม
อ่าใช
ครับ
ตอนนี้มีไหม
Single Stock Future นะครับเดี๋ยวขอเช็คราคานิดนึง โอเคนะครับตัวของ
โอ้โหไปทางเดียวกันหมดเลย
BTS นะครับ BTS โครงสร้างเนี่ยมันยังเป็น
อือฮึ
sideway down อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็แนะนำ short นะครับสำหรับตัวของ BTS นะครับ U25 โดยมีแนวต้านเนี่ยที่ 3.5 นะครับกับ 3.60 นะครับแนะนำ short นะครับทะลุ 3.64 ค่อย stop loss ในฝั่ง short นะครับแล้วก็เล็งแนวรับที่ 3.30 กับ 3.20 ครับสำหรับตัวของ BTS เพราะว่ากรอบมันยังเป็น sideway down อยู่นะครับมันต้องทะลุ 3.60 ขึ้นไปให้ได้ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นสัญญาณในเชิงบวกครับสำหรับตัวของ
อืม
BTS
อ่ะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ